ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ FC ทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับเนาะ วันนี้จะมาส่ง ลูกนกนะครับ เป็นคู่เกิด พริกหวานนะครับกับเซเว่นนะครับ เป็นสายแลนนะครับ หมดแล้วครับเป็นคู่สุดท้าย ก็สิเหลือเป็น ลูก บักพายุนะครับเหลืออีกคู่เดียวลูกพายุ ชุดนี้ไปเขาค้อนะครับ ไปเป็นนกภูเขา <laughs> เขาค้อนะครับอาจารย์ เจริญนะครับเจริญแซ่สง นกชุดนี้เป็นนกชุดเสียนสอครับมีแต่ตัวงาม ไม่รู้สิเห็นบ่อาจารย์มันเสียนสอครับนะครับ นก ครับเบอร์16กับ17ครับผม16กับ17เดี๋ยวผมจับมาให้เบิ่ง ครับ เสียนเอิกดีครับอาจารย์เสียนเอิก เสียนเอิกดีนะอาจารย์ทุกท่าน เสียนเอิกดีครับตัวนี้เป็นเบอร์ 16ครับผม ก็ไล่ดักจอดดีอยู่ นะครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ ลงกล้องครับผม เบอร์16นะครับไปเขากล้องไฟ โอ้เบอร์16ว่าตัวใหญ่แล้วเบอร์17ตัวใหญ่กว่า ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ใหญ่ครับ วงขายอีสานลานดิน17ครับสีเขียวขอบขาวนะครับเด้อ มันสิผูคู่ที่พี่น้อง <laughs> มีสิทธิ์เป็นผูคู่ครับผมมีสิทธิ์เป็นผูคู่ นะครับงามนะครับนกชุดนี้งาม เสียนซอดีเสียนหัวมีครับผม คันได้คือพอนะครับคันได้คือพอสิเป็นนกบัวแต้มครับคันได้คือพอผมคิดว่าน่าจะได้คือพออยู่ดอก ลงกล่องทั้งสองตัวโอ้ยขอให้ได้ผูคู่ได้อาจารย์เด้อ ผมแต่ว่าผมคิดว่าเป็นผูคู่อยู่หรออาจารย์ น่าจะเป็นผูคู่อยู่ สำหรับที่ท่านใดนะครับที่ถามหานก ต่อนะครับช่วงนี้ครับ บ่ท่านพ่อมีแบงค์หรอกครับ ก็เป็นต่อบ่ท่านใด อีหลีอีหลอนะครับเพราะว่าผมขายไปผมก็ รับผิดชอบไหมครับผมมีเคมมีเปลี่ยนผมสมมติว่าผมไม่แน่ใจผมก็บ่ทันจะขายออกเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเอาให้มันได้แน่ใจซะก่อนว่ามันเป็นแท้แน่นอนเอาไปเพิ่นขันไปตอนมันขัน มันว่าเฮาสิขายราคาใดก็ ขี้หมูขี้หมาไก่เพิ่นได้คิดต่อนะครับ ที่คือต่อ ว่าเอาไป แล้วมันสิเป็นต่อแท้จังซี่นะครับ ก็ช่วงนี้ ก็ มีวันใหม่นะครับนกต่อแต่ว่าผมไล่เคาะบ้านแล้วอยู่ เพราะนกมันยืมไปต่อแล้วเพิ่นเอาไปผสมนะครับ ยืมไปต่อแล้วเพิ่นเอาไปผสม มันก็เลยต้องไล่เคาะจักหน่อยนะครับ ต่อแล้วเพิ่นเห็นมันแล่นดีนะครับลีลาดีเพิ่นเลยผสมมัน ก็บ่ว่ากันครับผมก็เพิ่นก็ขออนุญาตผมก็ให้เพิ่นผสมแล้วครับ ช่วงนี้นกก็ต่อยากนะครับนกบ้านผมมันบ่ค่อยมีหม่องนะครับบ่ค่อยมีหม่องให้ต่อปานใด เพราะว่ามันมีแต่คูมีแต่หญ้านะพี่น้องหญ้าหลายหลาย บ่เป็นเดินงามคือจังของอาจารย์ก่อนนะครับอาจารย์ก่อนเนี่ยเป็นเดินป่ามัน สำหรับผู้ที่จองนกไว้นะครับที่ผมสัญญาว่าจะให้นะครับสิ้นเดือน อาจารย์สิ้นเดือนนะครับผมให้เวลาบ่เกินวันที่3นะครับ รู้สึกว่าเพิ่นนัดผมวันที่3หรือวันที่1ผมไม่แน่ใจ เป็นนก เป็นชุดน้องเขาบักมนแค้นนะครับชุดน้องบักมนแค้นนก ตั้งแต่กี้มัน2กุกนะครับเป็นชุดน้องบัก3กุกเดี๋ยวนี้มันเป็น3กุกหอยนะครับมันห่าวขึ้นมามัน3กุกหอยแต่คู่อ่างยังบ่ทันมีนะครับ แต่ว่าผมคาดว่าน่าจะมีอ่าง เพราะว่าชุดนี้3ตัวมันอ่างมันหมดแล้วลีกตัวนี้ตัวเดียว สำหรับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นบักกิ้งเพชรนะครับบักกิ้งเพชรไอ้นี่ลูกค้า เพิ่นให้ฝึกให้นะครับกิ้งเพชรเป็นนก ฝึกให้เดี๋ยวฝึกเป็นแล้วก็จังว่ากันนะครับว่าสิจักละนะครับ ก็ บาง คนเข้ามาผมก็อาจสิบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะอาจารย์เนาะบ่ว่ากันเพราะว่ากฎของ YouTube นะครับต้องขออนุญาต ผู้ที่สิเอาเพิ่นลงนะ บางทีเขาก็บ่รู้ว่าเพิ่น รับราชการหรือบ่ หรือหยังจังประมาณจังซี่แหละครับผมก็เลยหลีกเลี่ยง เขาก็ต้องเว้าต้องคุยกันก่อนนะครับ ที่พวกผู้เฒ่าเขามาจังซี่กับ สะดวกบ่สะดวกผมผู้เดียวนะครับต้อนรับบ่ทันนะครับเพราะว่ามันเป็นเฮียนผมนะครับหม่องเนี้ยมันเป็นสวนผมเฮ็ดหม่องนี้ไว้ถ้าเลี้ยงนกเลี้ยงไก่ แล้วก็ บางทีก็สิบ่สะดวกปานใดก็ต้องกราบขออภัยนะครับ แต่ว่าความจริงใจมีเกินล้านครับบ่มันมีเกินร้อยมีเกินล้านครับความจริงใจผมมีเกินล้าน นกซื้อไปจากผมรับผิดชอบทุกโตนะอาจารย์บ่ว่าราคาถูกราคาแพง บอกกันมามันเล่นได้บ่ได้จังใดให้บอกผมเด้อพี่น้องครับ เพราะว่าผมบ่ถิ่มบ่ป๋านะครับบ่ถิ่มบ่ป๋า ซื้อนกไปต้องได้เล่นครับซื้อนกไปต้องได้เล่นผู้ซื้อนกฝึก ก็ จังว่ากันใหม่นะครับคันฝึกบ่เป็นก็มันบ่ขันอีหลีผมก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้แต่ว่าคันขันนะว่าเจ้าของฝึกมันบ่เป็นนี่ <laughs> ก็ค่อยว่ากันใหม่ครับผมอาจารย์ บางทีผมก็อาจจะรับซื้อคืนหรือว่าเอามาเปลี่ยนเทิร์นเอานกต่อประมาณนี้สิแหละครับ แต่ว่าผมบ่ให้ขาดทุนจักคนครับผมบ่ให้ขาดทุน ซื้อผมไป จังชิปล่าสุดไอ้บ่แม่นชิปล่าสุดนะครับมื้อล่าสุดมื้อวานนี้เองนะครับ น้องผู้หนึ่งซื้อนกผมไปอยู่บึงกะไอ้ บ้านบึงชลบุรี บัดนี้มีอาจารย์ผู้หนึ่งอยู่ระยองอยากได้นก บัดนี้ผมก็เลยถามน้องน้องมันสิขายบ่นะครับผมถามให้อย่างน้อยอยากได้นกต่อ แต่ว่าน้องมันสะบ้าแขนหักนะครับ มันขี่รถล้ม แกก็เลยว่าแกขายอยู่แต่ว่าบ่ได้ต่อหลายเดือนแล้วดีนะว่าซั่นว่าผมก็เลยติดต่อให้นะครับผมว่าเนี่ยผมก็เลยจัดการ ให้เพิ่นไปเอากันเองนะครับ ผู้หลานเพิ่นว่า เปลี่ยนใจบ่ขาย บ่ขายสิเปลี่ยนสิแลกกับนกหน้าว่านะสิเอานกน้อยหน้าไปปีใหม่ผมสิขึ้นมาว่าซั่นเอานกไปฝึกเอาว่าซั่นว่า ก็เลยค่าข้อเจ้าของนะครับเป็นว่าเพิ่นโอนเงินมาแล้วก็เลยเป็นเงินนั่นผมเป็นการซื้อนกน้อยผมนะครับนกฝึกผมของหลานเนี่ย ปีใหม่ใจจังสิมาเลือกเอา เดี๋ยวจังได รถ ใกล้สิมาฮอดแล้วครับเดี๋ยว ค่อยพบค่อยพ้อกันในคลิปหน้านะครับเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งเสียสิลงคลิป บัก พริกหวานนะครับให้เบิ่งนะครับว่าคู่เกิดลูกแม่นี่ คู่เกิดแม่เนี่ยที่ลูกมันส่งไปเนี่ยมันเล่นกันยังไงนะครับหลายๆท่านก็อาจจะเห็นนะครับ แต่ว่าก็ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้เข้ามาใหม่ครับ